ไม่รู้แม่งไอ้เหี้ยแม่งอย่างเอ๋อไอ้เหี้ยคอมแม่งคอมมือสองมันเนี่ยไอ้เหี้ยแถมเจ้าของมาเปล่าวะ
มันพังอ่ะ ใช่เหรอมันมันค้างเหรอมันเป็นอะไรวะ
เออจอนจอนรีเกมรีบูยังรีบูยังทูนรีบูยัง
เออแม่งคือเราไม่ดีโทษปี่โทษกลองก็ไม่ได้ปะวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนคอมแบบไอ้เหี้ยคอมมือสองแถมเจ้าของชัวร์เชื่อกูป่ะ
ใช่เหรอ
ดูดิมันขยับเองแล้ว
มึงขยับเมื่อกี้มึงขยับ
ไอ้เหี้ยคอมดูดิ
มึงขยับ
ไหนพี่จอนจอนกดถ่ายดิบอกให้จอนกดถ่ายดูดิ
เออเดี๋ยวให้จอไหนดูดิให้จอจอไหนดูดิ
ไหนไหน
ไอ้เหี้ยแม่งขยับเองเว้ย
ดูดิเชื่องงกันงงงงกันหมดเลยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย
ไอ้คอมดูดิ
เนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเห็นไหมเห็นไหมไม่
คอมดูดิ
น่ะเห็นไหมก็ปกติไหน
ไหน เออ
อ่ะเราดูเราดูดูครับดูอ่ะดูดิครับดูดิครับดูดิเห็นป่ะครับเห็นป่ะ
เห็นปะ เห็นปะ
ครับดู
น่ะเห็นไหม
เห็นปะ งงว่ะไอ้เหี้ยมันเป็นอะไรวะ
อ่า
เจ็บไม่ไหวเว้ยจอนใช่ไหม
ใช่ครับ
เนี่ยไอ้คอมดูดิดูดิดูดิโอ้ยเหี้ย
อะไรพี่อะไรอ้างเว้ยมันไม่ใช่หรอก
ไอ้เหี้ยแม่งเมากากไอ้เหี้ย
โอ้ยเจิดเมาส์เมาส์เมาส์ไม่ได้เป็นเราไม่ไม่มึงลองอันใหม่ดูไหมมึงลองลองตัวนี้ดู
ไอ้เหี้ยเมาแม่งกากชิบหายสัส
ไม่เมาส์กากก็อย่าไปใช้มันใช้ตัวนี้
พี่จอนเล่นโชว์ดิพี่จอนเล่นโชว์ดิ
เดี๋ยวใช้ใช้ตัวนี้ดูใช้ตัวนี้ดูใช้ตัวนี้ดู
เอ้า
เห็นไหมเห็นไหมอีกอย่างเมาส์นี่มันก็ดีทำไมไปใช้เมาส์นั้นถ้าเมาส์มันไม่ดีใช่ไหมล่ะ
ดู
ไม่ฟังก่อน
อ่ะ ดูไอ้เหี้ยคอมว่ามันกวนส้นตีนมากครับมันเอา
ไม่ ไม่ไม่
ไอ้คอมมันเอาเมาส์บลูทูธมาต่อคอมกูอะคอมมึงคิดว่าไง
ไม่คือ ไม่ ไม่คือเอาไม่เมาส์ไม่ดีไม่ใช่เมาส์ไม่ดีกูก็ให้ใช้เมาส์นี้ดูมาใช้เมาส์นี้
มันเอาเมาส์บลูทูธมาต่อคอมกูอะ